สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับ Channel Bear InTheBathtub เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ เป็นวัน เอ่อ อี เอ็กซ์ พี Day นะคะ อ่า เดี๋ยวรับสิบขนนกก่อนนะ อี เอ็กซ์ พี Day ก็คือเพิ่ม เอ็กซ์ พี เหรียญนะคะ เป็นสองเท่านะ เราก็จะไปเก็บเลเวลกันนะคะ คนที่อยากอัพเลเวลเร็วๆก็เล่นวันนี้นะคะ แนะนำเล่นวันพฤหัส ก็จะได้คูณสองนะคะ แต่อันนี้เราซื้อกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี ไว้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าใช้เบิร์นกันได้หรือเปล่านะ อ่า เห็นไหมคะ ก็จะขึ้น อีเวนต์ อีเวนต์ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นด่านนาฬิกา ด่านหกกันนะคะ ก็อยากได้รูบี้นะคะ จับแล้วก็ส่วนใหญ่จะได้แต่เหรียญกับข้าวโพดนะ <coughs> มาถึงก็อัพแร่ไปนะคะ อัพแร่ให้เต็มแล้วก็ปล่อยตัว ranger ออกไป เรียกเพื่อนมาช่วยนะคะ ด่านหกตอนนี้ก็เล่นแบบชิลๆนะคะ สบายๆ อ้าวแบตจะหมดนะ <laughs> ขอชาร์จแบตแป๊บนึง อ่ะก็พัดไปนะคะ เพื่อนก็มีด็อกเตอร์ เอ เค มาช่วยด้วยนะ แล้วก็ฟีดไปนะคะ พัดแล้วก็ฟีดไป ก็ถ้ามีมูลนะคะ ด่านหกก็ผ่านแบบสบายนะคะ ไม่ยากอะไรนะคะ อ่า ได้สี่เปอร์เซ็นต์นะ อี เอ็กซ์ พี สี่เปอร์เซ็นต์ ปกติก็อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ สองสามเปอร์เซ็นต์ อ่า ได้ข้าวโพด <laughs> แซลลี่สตาร์คอน เซ็งเบยก็มาลองตาที่สองนะคะ ก็จับไม่ได้กบแดงนานแล้วนะคะ ตอนอีเวนต์กบก็จับไม่ได้เลยนะ <laughs> สักตัว ไม่อยากจะเชื่อ ใจร้ายมาก เซบาสโก้ไปนะคะ ทีมเรานะคะ เป็น ก็เป็นตัวสเปซล้วนๆเลยนะคะ ทีมที่ใช้นะคะ แล้วก็มีมูลชุดดำ ติดมาตัวหนึ่งนะคะ อ๋อ ได้เหรียญนะคะ ถ้าไม่ได้ข้าวโพดก็เหรียญนะคะ อย่างที่บอก <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเลเวลเก้าสิบเก้าจะเก็บไว้ผ่านด่านอะไรเงี้ยนะคะ หรือเอาไว้สู้ พี วี พี นะคะ ตัวฮิตแมนนี่ก็ตีแรงดีนะคะ ตีใช้ได้นะ เจ็ดล้าน อ่า ห้าสิบแปด เป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะ จริงๆก็ เท่าปกตินะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้เพิ่ม <laughs> มากขึ้นเท่าไหร่ โอเคนะคะ สามตาได้ข้าวโพดมาสองนะ ได้เหรียญมาหนึ่ง <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นโหมดต่อสู้ดูนะคะ โหมด พี วี พี ดู ตอนนี้ระดับคะแนนอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะคะ เรามาดูว่าที่ระดับ สามพันห้าร้อย เนี่ย มันประมาณไหนนะคะ อ่า อันนี้ป้อมใกล้นะ เราก็ฟีดเลยนะคะ ถ้าป้อมใกล้คือเล่นเกมเร็วนะคะ เน้นโจมตีป้อมนะคะ อ่า มี yellow มาช่วยด้วยนะ อ่า เห็นไหม อ่า เราก็รีบปิดเกมเลยนะคะ พอคะแนน สามพัน ขึ้นเนี่ย ตัวคู่ต่อสู้มันจะใช้ ใช้ไอเทมเยอะนะคะ ใช้ไอเทมครบเลย อ่า ก็สู้ แล้วก็ตัวค่อนข้างเก่งนะคะ ก็จะสู้ยากนิดนึงอ่า แล้วก็ฟีดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ฝั่งตรงข้ามมีมูลเหมือนเรานะคะ อ่า เห็นว่าใช้ skill เดียวกันนะ เราก็ต้องรีบอมตะนะคะ เพราะว่าตัวมูลนี้มันตีป้อมแรงมากนะคะ ตอนนี้คิดว่าไม่น่ารอดนะ <laughs> เพราะว่าเหมือนมูลเขาจะแรงกว่าเรานะคะ แล้วก็ปล่อยตัวออกมาเยอะมากเลย แล้วเขามีตัวแบ็คคิงเอ็ดเวิร์ดด้วยนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ พังป้อมแตกอย่างรวดเร็ว <laughs> ไม่รอดนะคะ <coughs> อันนี้ฉากไกลขึ้นมาหน่อยนะคะ <coughs> อันนี้เป็นมูลแต่เป็นเจ็ดดาวนะ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่โอ้ออกมาเยอะเลย พัดออกไปก่อนเลยนะคะ ของเราแร่ไม่เยอะมากนะคะ ประมาณ ห้าพัน มันก็ปล่อยได้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะคะ ทีมเราก็เน้นโจมตีเร็วนะคะ ไม่ ไม่มีตัวสาย support เลยนะ มีแต่ตัวตีล้วนๆ <laughs> มีแต่ตัว splash ล้วนๆเลยนะคะ เน้นปิดเกมเร็วนะคะ ถ้าเกมเร็วปิดไม่ได้ก็แพ้นะคะ ตอนนี้น่าจะสู้ได้นะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ โอเค แล้วตาที่สี่นะคะ อ่า ป้อมใกล้อีกแล้วนะคะ แล้วก็ฟีดเหมือนเดิมนะคะ ฟีเซอร์เหมือนเดิม แล้วก็เอาไอรอนมูนไปจัดการนะคะ มีเยลโล่มาช่วยด้วยนะ เยลโล่ของเพื่อนนะคะ อย่างนี้สบายนะคะ อ๋อ เขายื้อเกมไว้นะคะ แล้วก็ฟีด ฟีดกลับนะ <coughs> เราก็อมตะไปนะคะ อ่า เรียบร้อย ไม่มีปัญหานะคะ สบาย อ่า ตาที่ห้านะคะ ตาที่ห้า อ่า ของเขามี เอ เค นะคะ มีบาว โกลเด้น โกลเด้นบาว มีมูนด้วยนะคะ โอ้ย อย่างนี้ถ้าจะแย่นะ <laughs> มูนเจอกับมูนนะคะ เราก็ฟีดไปก่อนนะคะ ฟีดไปก่อน ต้องเบรกเกมไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ติดตัวโล่นะคะ ติดตัวโล่ไปไหนไม่ได้ อ่า โอ้ มาเป็นกองทัพเลยนะ เอาเจอพัดกลับนะคะ พัดไปเจอพัดกลับ ตอนนี้ก็ลำบากนะคะ สู้ลำบาก ถ้าจะไม่รอด <laughs> เพราะเขามีมูลเหมือนกัน แล้วก็ตัวอื่นดีดีอะค่ะ เป็นสาย support อะไรเงี้ยนะคะ มีตัวเจม ตัวชาวอะไรเงี้ย แล้วเราใช้ item หมดแล้วนะ อ่า เรียบร้อย <laughs> ไปแล้วนะคะ ก็ห้าตานะคะ แพ้ สองชนะสามได้มาแค่สิบแปดแต้มนะคะ เล่นห้าแต้มห้าตานะ โอเค ก็ วันนี้ก็ จบแต่แค่นี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็ฝาก Subscribe Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ด่านใหม่น่าจะมาเร็วๆนี้นะ โอเค บ๊ายบายค่ะ